ถ้าท้องอยู่นะคะ7 เดือนสามารถกินทุเรียนได้ไหมคะติดติดกัน คุณแม่ท้องขอให้รู้ไว้เลยเรามีโอกาสที่อาจจะเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ได้ ถ้าเราอะค่ะกินอาหารด้วยฮอร์โมนของการตั้งครรภ์มันมีการเปลี่ยนแปลงมันอยากจะกินนั่นนู่นนี่อยู่ตลอดอยู่แล้วถูกต้องไหมคะเนาะถามว่ากินได้ไหม ทุเรียนเป็นอาหารที่ให้พลังงานสูงแล้วก็น้ำตาลค่อนข้างเยอะ แต่การที่จะกินถ้ามันไม่ไหวจริงๆกินได้แต่ปริมาณน้อยๆและก็อย่ากินบ่อยแล้วกันเนื้อสิ่งอื่นใดคือกังวลกลัวว่าน้ำตาลนะคะจะพุ่งเยอะน้ำหนักตัวขึ้นเยอะแล้วจะเสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานตอนท้องได้โอเคไหมคะตอบให้แล้วแต่ตรวจเบาหวานแล้วไม่ขึ้นนะล่าสุดจ้า <laughs> เธอเคยเห็นไหมล่ะตรวจไม่ขึ้นสักพักหนึ่งนะคะเนาะอันนี้ก็ฝากท้องนะคะเนาะแม่ทำไมเดือนนี้2 โล โทษทีค่ะ มันไม่ไหวจริงๆนะคะเนาะ ก็มากินน้ำตาลกันอีกเจ็บตัวกันอีกได้นะดังนั้นขอให้รู้ไว้ว่ามีโอกาสที่อาจจะเป็นเบาหวานแต่ว่าก็ถ้าหยุดยั้งตัวเองได้ก็หยุดยั้งนานๆกินได้แต่อย่ากินเยอะนะคะโอเคไหมก่อนคือถ้าไปบอกอย่างเงี้ยบางทีก็แบบกลัวเหมือนกันจะเป็นคนบาปนะคะเพราะว่าความสุขของคุณแม่เขาคือการกินค่ะอะไรอย่างงี้นะคะเนาะโอเคไหมก่อนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ